สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าช่องรู้จักไอไมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเมืองใหม่ของผมนะครับ ก็คือสร้างทำใหม่อีกแล้ว renovate ใหม่อีกแล้ว <laughs> ก็เผื่อใครแบบ จะชอบนะครับผม ถ้าชอบก็ ชอบไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ อาจจะมีปรับเปลี่ยนอะไรไปนะครับผม ก็สำหรับกิจกรรมท็อปปิ้งนะ ก็มาเมื่อวานนะครับ ตอนสี่ทุ่มนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกกิจกรรมต่อไปด้วยนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับผมสำหรับใครที่ ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ฟาร์มของรอได้เลยนะครับ กับกิจกรรมต่อไปนะ ซึ่งจะมา ภายใน อ่าอีกประมาณ สามสี่ วันนะ ไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะครับ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะเป็นอะไรก่อนอื่นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมเมืองก่อนนะครับผม เมืองที่ผมแบบ ใช้เวลานานมากในการทำ <laughs> ก็คือ มันรกอะตอนแรกมันรกนะทุกคน ก็คือแบบปรับใหม่ โอเค ไปครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับผม ฝั่งซ้ายก็จะเป็นอ่า รถไฟครับ รถไฟนะ รถไฟ แล้วก็เครื่องบินลงเก็บเครื่องบินนะครับ ตามด้วยหอนาฬิกานะ ส่วนซ้ายสุด อ่า ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสำนักงานรักษาความสงบนะครับ ก็คือคล้ายๆแบบตำรวจอะไรประมาณเนี้ย ก็มีเรื่องอะไรก็วิ่งมาแจ้งตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็หากใครไปหัวลำโพงไม่ต้องไปไกลครับ นี่เลยฮะ เข้ามาได้เลยครับ ส่วนเครื่องบินนะ ใครอยากบินไปไหนก็ซื้อตั๋วไปได้เลยนะครับผม แต่ไม่ใช่ดิ มันบินไม่ได้นะ เราไม่ได้ทำทางบินไว้ <laughs> โอเค ส่วนตรงนี้ก็ผมก็จะไปอ่าทำเป็นที่ผลิตเยลลี่นะครับ ผลิตเยลลี่ ไอตัวนี้คืออะไรอะ กระถางบิสกิตนะครับผม ใครชอบกินก็มาซื้อได้เลยนะ ก่อนจะไปขึ้นรถไฟก็ซื้อตรงนี้ไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นนมนะ ส่วนตรง ส่วนตรงนี้ก็เป็นน้ำตาลนะครับผม เผื่อใครชอบกินน้ำตาลก็มาซื้ออะ ไล่ลงมาก็จะเป็นอ่าบาร์นะครับผม บาร์นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บาร์นะ ก็คือแบบใครอยากกินเหล้าอะไรก็มา มีโต๊ะเล่นอะไรเล่นเนาะ แต่ผมว่าตรงนี้มันขาดเก้าอี้ว่ะ เติมต้องเติมฮะ แป๊บแป๊บนะครับทุกคน นี่ดีกว่า นี่เลย แบบนี้เลย ปึ๊บ เรียบร้อย นี่ ใครอยากเล่นหมากฮอต ก็ อ่า ตรงนี้เลยนะครับผม มีบาร์ มีอะไรให้กินนะ ใครอยากชิลก็มาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะ ห้องนอนสำหรับแบบดูดาวนะครับ ดูดาวอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นห้องสำหรับไอ้นี่นะ อ่า เจ้าของบาร์นะครับผม จะเข้ามาชมก็เข้ามาได้นะครับ ตอนแรกผมจะทำไอ้นี่ไว้แต่ของยังไม่พอนะ ไอ้ที่มันสร้างของ ไอ้ตัวเนี้ย ดูดาวเนี่ย เนี่ยสองแสนผมซื้อไว้แล้วแหละ เหลือแต่ไอ้เนี่ย อันเดียวนะ ไอ้วัตถุดิบนะครับ โอเค ต่อมาในส่วนของตรงกลางก็จะเป็นแบบที่ผลิตเหมือนกันครับ ผลิตไม้อะไรประมาณนี้ ใครชอบก็ ลองปรับเปลี่ยนกันดูนะครับ ของผมก็เป็นแบบนี้นะ เอาไป รีโนเวทได้นะครับ ส่วนไหนไม่ชอบอยากจัดแบบไหนก็ลองทำดูครับ ผมสร้างไว้ก่อน ผมชอบลืมสร้างตลอดเลยกดรับละ ส่วนตรงนี้ผมว่าผมจะสร้างไอ้ตัวนี้ด้วย เอาสร้างไปแล้วนี่ ส่วนตรงนี้ โอ้โห เอะ ผมบอกเลยไอ้ตัวเนี้ยสำคัญมาก สำคัญจัดๆเลย อันนี้ก็เป็น อะไรตะเกียงไฟเนาะ นี่เค้กครับ สร้างไป คือถ้าเรามีเวลาว่างอะ <laughs> เราไม่ต้องทำอะไรนะทุกคน เฝ้าอย่างเดียว เสร็จแล้วก็รับแล้วก็สร้าง โอเค ผมจะสร้างไว้ อ้าว ผง อ่า เยลลี่หมด อืม เยลลี่ใช้เยอะนะเนี่ย ส่วนมุมขวานะครับ ผมก็จะทำเป็น อ่า คาเฟ่นะ มุมขวานะ มุมขวาก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ ใครชอบกินกาแฟอะไรก็มาซื้อได้นะครับ แล้วก็มีกระถางดอกไม้กับต้นไม้นะ ส่วนใครชอบปลูกอะไรเนี่ยก็วิ่งเข้ามาซื้อเลย แล้วก็ขวาสุดก็จะเป็นแบบคล้ายๆตลาดสดนะครับ มีโต๊ะกินข้าวอะไรประมาณเนี้ย ตลาดสดของเราเนาะ ส่วนตรงตรงแถวเกือบๆตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นแบบ บ้านหมู่บ้านคนนะ หมู่บ้านคนนะครับ หมู่บ้านคนนะ แบบซื้อเสร็จเข้าบ้าน ออกบ้านมาไปคาเฟ่ประมาณนี้ โอเค เราไล่ลงมานะครับ ขวาสุดก็จะเป็น อ่า สวนสนุกนะครับ สวนสนุกนะ ใครชอบเล่นชิงช้าสวรรค์ก็มาลองได้เลยนะครับ สวนสนุก แล้วก็มีดอกไม้ มีอะไรขาย อันนี้อะไรอะ ดอกแคนดี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบ อาจจะกลิ่นหอมก็ได้นะทุกคน ก็ลองมาดูนะ มีโต๊ะกินข้าวสำหรับรอลูกเล่นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น เยลลี่ชามร้อนนะครับ เผื่อใครอยากอะไรร้อนๆก็ กินไปนะ มีเยลลี่ มีเค้ก มีอะไรพร้อมนะ ตักได้เลยบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ มีลูกโป่งขายประมาณนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นคล้ายๆแบบสวนนั่งเล่นนะครับ สวน สวนแบบนั่งผ่อนคลายอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีบ้านนมอะไรพวกนี้ครับ บ้านเยลลี่ ลงมาก็จะเป็นหมู่บ้านนมนะ ก็ ไว้ทำเวลา อ่า ยังไง นั่นแหละครับ <laughs> ไม่รู้อธิบายยังไง ก็มีของเล่นด้วยนะครับ มีถังดับเพลิงนะ เอาไว้ฉีดดับน้ำนะครับ ตรงนี้นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับผม สระน้ำ ส่วนตรงนี้ผมกำลังขยายอาณาเขตนะ ขยายไปเรื่อยๆครับ เราดูได้นะว่าต้องเวลเท่าไหร่อะ ไอ้ตรงนี้ต้องเวลเก้านะครับ ถึงจะเปิดได้นะ เวลสิบสองมาถึงนี่เลยเนี่ย เวลสิบสองมาไกลมาก แต่ตอนนี้ผมเลเวลแปดนะ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ เออ ผมไม่สนใจละ จะอัพจะอะไร จะดองกั๊กแค่ไหน ผมสร้างไปทุกอย่างอะตอนเนี้ย <laughs> ทั้งสร้างทั้งอัพอะก็คือยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเจอนะ ถึงจะเป็นจุดฟาร์มอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมไม่สนใจ <laughs> ผมสร้างไปหมดอะ โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องกิจกรรมต่อไปนะครับผม กิจกรรมต่อไปนะ ก็จะเป็นกิจกรรมของ Burning Time ต้นไม้แห่งความหวังนะครับผม ก็คือเราจะทำยังไงให้มันเสร็จในรวดเดียวนะครับ คือว่านี้นะครับทุกคน เราดูแป๊บ เอ้ย เราดูเสร็จ ดูก่อนนะว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่ วันที่หกนะครับ อีกประมาณสองวัน อีกประมาณสองวันนะ วันที่หก สี่ทุ่มนะครับ วันที่หก สี่ทุ่ม สี่ทุ่มของวันที่หกนะทุกคน ก็คือเหมือนรอกิจกรรมอัปเกรดท็อปปิ้งหมดนะครับ อัปเกรดท็อปปิ้งหมดนะ เนี่ย กิจกรรมอัปเกรดท็อปปิ้งหมดวันที่หก แล้วรอไปจนสี่ทุ่ม กิจกรรมนี้ก็จะมานะครับ เห็นไหม วันที่หกเดือนสอง ปียี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึงวันที่เก้านะครับ พอถึงวันที่เก้าปุ๊บ ทีนี้ ต้นไม้แห่งความหวังตรงเนี้ย คือเราเก็บวัตถุดิบไว้เลยครับ ฟาร์มเก็บวัตถุดิบไว้เลย แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอะไรบ้างอะ เราพยายามฟาร์มไปเรื่อยๆอะ แต่ละวันมันจะมีให้ครบให้ส่งประมาณ อ่า รอบแรกสิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบห้ารอบใช่ไหม ยี่สิบ สี่สิบห้ารอบใช่ไหม สี่สิบห้าครั้งนะ เพื่อที่เราจะได้กล่องประมาณเนี้ย เราก็ส่งแค่นั้นพอครับ ส่งให้ครบ ส่งให้ครบ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ครั้ง ที่เหลือเราก็ฟาร์มครับ เราก็หาวัตถุดิบที่มันแบบง่ายๆก็ได้ทุกคน ก็คืออันไหนที่มันแบบเราพอทำได้ครับ เราส่งได้ที่มันไม่ใช้เวลานานอะ ใช้เวลาแป๊บเดียวอะ นั่นแหละเราก็ส่งไป อันไหนที่มันใช้ของเวลานานแบบมากๆ เราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องส่งนะ ก็คือมันจะทำให้เราช้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> มันจะทำให้เราแบบเวลารถไฟต้องการของอะ เราจะไม่มีส่งนะ ไอ้ต้นไม้แห่งความหวังอะผมแนะนำถ้าเราไม่ได้หาเงินนะแนะนำใช้ของที่มันหาทำง่ายๆหาง่ายๆครับ อะไรที่หายากๆทำยากๆก็คือไม่ต้องไม่ต้องส่งก็ได้ครับเก็บไว้ เราก็จะทำยังไง ในระหว่างรอกิจกรรมเราก็ฟาร์มพวกนี้ไปเรื่อยๆครับฟาร์มไปเรื่อยเลยอย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายครับ เก็บสะสมไว้ แต่สำหรับคนไม่ซีเรียสก็ได้อยู่แล้วแหละ แต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมอ่ะมันจะให้ส่งกี่รอบไงเข้าใจไหมอาจจะห้าสิบรอบหกสิบรอบประมาณเนี้ยคือถ้าเป็นหกสิบรอบนี่คือแบบ เราก็ต้องอันนี้นะแต่ถ้าเป็นอัปเกรดท็อปปิ้งมัน สามสิบสี่สิบครั้งใช่ไหมซึ่งมันหาง่ายใช่ไหม
빈 마법은 정말 도움이 안 됩니 다.
เนี่ยผมก็ยังอัพไม่หมดเลย ผมก็ยังเหลือตรงเนี้ย กิจกรรมนี่คือ ผมมารู้อีกทีก็ตอนที่แบบอัพไปแล้วเหมือนกันกับทุกคนน่ะที่หลายๆคนคอมเมนต์นะฮะ นี่นี่ ยังไม่ครบสี่สิบครั้งเลยเพิ่งสามสิบสามครั้งเองทุกคนอีกสองวันสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ คุกกี้ผมก็ได้ครบหมดแล้วนะทุกคน ที่เหลือก็เราสุ่มอัพดาวอย่างเดียวก็คือเมื่อวานอ่ะหนึ่งหมื่นสองพันเพชรอ่ะผมว่าจะมาทำคลิปสุ่มคุกกี้นะ ไปไปมามาสร้างเมือง รีโนเวทเมืองไปรีโนเวทเมืองมานี่คือแบบเพชรมันหายทุกคน ผมโดนชิงช้าสวรรค์ไป แล้วก็ของตกแต่งพัน สองพัน เยอะเลยทุกคน เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะฮะ ผมว่า ผมต้อง เอาของลงเนาะ ผมลืมไปว่าผม มี มีตัวนี้นี่ ใช่ไหม นี่ แล้วเดี๋ยวมีบ้านด้วย สักครู่นะครับ แบบนี้ก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็มีอีกอัน <laughs> ผมก็ไม่รู้จะจัดยังไงต่อละแต่ผมจะลงลงไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วลงไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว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 ผมถ้าผมย้ายมาอยู่ตรงนี้ ก็น่าจะแย่ได้อยู่มั้ง ไอตัวเนี้ย เนาะ ส่วนบ้านนี้ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยจัดใหม่นะ ตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกนะว่าจะจัดยังไง ตอนนี้ก็ไล่อัพเวลคุกกี้ไปครับผมจะเอา
예전의 삶으 로 돌아갈 수만 있다 면.
ทุกตัวอยู่เลเวลสามสิบห้าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมก็ไปเอาเอสเพรสโซ่ขึ้นเลเวลสี่สิบนะครับ ผมว่าน่าจะโอเคกว่า คือผมไม่รีบไง ตอนนี้ผมก็อยู่ใน อ่า ในด่านที่ ที่เท่าไหร่อ่ะ แปดทับเก้านะครับผม แปดทับเก้านะ ส่วน พี วี พี Arena ก็จะอยู่ในด่านที่ อ่า จะอยู่ในถ้วยที่ พันสองร้อย นะครับ คือเมื่อวานผมไม่ได้ลงเลยอะ อยู่อันดับ หกหมื่น นะ ก็คือคนเริ่มเยอะขึ้น โห อันดับหนึ่ง สามแสนเจ็ดแล้วทุกคน <laughs> ไวมาก ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรละ ก็ค่อยๆขยายอาณาเขตไป ค่อยๆเล่นครับทุกคน เป็นกำลังใจให้สายฟรีทุกคนนะครับ ผมก็ฟรีอะ แต่ผมได้เพิ่งได้งบมานิดหน่อยอะ ก็เลยมาเติม เก็บเพชรสะสมเพชรไว้ว่าจะ อื้อหือ สุดท้ายครับ เป็นไงเดี๋ยวทุกคน เห็นของสวยๆไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่เพชร ไม่ใช่หมดกับ เราแบบติดการ ติดการสุ่มนะ คือเราติดแต่งเมืองทีนี้ <laughs> เพชรแล้วก็หายละลายไปเลยฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะทุกคน โอเคครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามนะ แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย